ทำอย่างไรให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดา ในสมัยพระพุทธเจ้าของเราโน้นมีอุบาสกคนหนึ่งชื่อธรรมิกอุบาสกธรรมิอุบาสกมีลูกหลายคนผู้หญิงเจ็ดคนผู้ชายเจ็ดคนลูกทั้งสิบสี่คนนี้เป็นคนมีศีลธรรมเป็นที่ชื่นใจของพ่อแม่ อุบาสกผู้นี้เมื่อจนจะตายก็รู้ว่าตัวเองใกล้จะตายอายุก็มากแล้วทำดีมานาน ก็สั่งลูกว่าขอให้ลูกไปนิมนต์พระมาสวดพระสูตรให้ฟังพ่อจะฟังพระสูตร ลูกๆก็ไปวัดเพื่อนิมนต์พระ พระพุทธเจ้าก็ส่งพระมาแปดรูปมาสวดให้ฟัง พอพระมาถึงที่บ้านแล้วเข้านั่งใกล้เตียงที่อุบาสกนอนอยู่พระก็ถามว่า อุบาสกท่านต้องการจะฟังพระสูตรไหน เพราะพระสูตรพระพุทธเจ้าแสดงไว้มากคนอินเดียฟังแล้วเขารู้เรื่องเพราะเป็นภาษาที่เขาเข้าใจธรรมิกอุบาสกก็บอกว่า ต้องการฟังสติปัฏฐานสูตรเพราะพระสูตรนี้เป็นพระสูตรสำคัญ ภิกษุทุกรูปก็เริ่มสวดว่าเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาแล้วก็สวดไปเรื่อยๆ ขณะพระกำลังสวดอยู่อุบาสกกำลังตั้งใจฟังในขณะนั้นเกิดนิมิตขึ้นอันเป็นลักษณะของคตินิมิตฝ่ายดี คือเขาเห็นเป็นภาพรถทิพย์มาจากสวรรค์หกชั้นคือชั้นจตุมมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมานรดีชั้นปรนิมิตสวัสดีมาปรากฏ คือเห็นเป็นภาพเทวดาเหล่านั้นมาเชิญโดยมีราชรถอันเป็นทิพย์มาด้วยแต่คนอื่นมองไม่เห็นอุบาสกเท่านั้นที่มองเห็นเป็นคตินิมิตเมื่อจวนจะตาย เทวดาเหล่านั้นร้องบอกว่าขอท่านให้ไปเกิดในสวรรค์ของเราเถิดเราจะพาไปสวรรค์ชั้นของเราการอยู่เป็นมนุษย์นั้นลำบากไปเป็นเทวดาดีกว่าการได้อัตภาพเป็นเทวดานั้นประเสริฐกว่าเป็นมนุษย์ เหมือนกับคนทำลายหม้อดินไปได้หม้อทองคำเชิญไปเกิดในสวรรค์ชั้นของเราเถิด เทวดาต่างก็แย่งคนให้ไปเกิดในสวรรค์ของตน มีคำถามว่าทำไมเทวดาถึงแย่งคนไปเกิดในสวรรค์ชั้นของตนก็เพราะเทวดาเหล่านั้นต้องการคนดีไปเกิดในสวรรค์ของตน เทวดาก็อยากได้คนดีไปเกิดจึงอุตส่าห์มาเชิญและมาเชิญถึงที่ด้วย ขณะนั้นอุบาสกกำลังฟังธรรมอยู่ ไม่ต้องการให้การฟังธรรมนั้นเสียผลจึงพูดออกไปว่า หยุดก่อนท่านทั้งหลายหยุดก่อนหยุดก่อน ฝ่ายพระสงฆ์ที่นั่งสวดอยู่กับลูกๆที่นั่งฟังอยู่ด้วยก็คิดว่าทำไมพ่อสั่งให้หยุดสั่งให้หยุดอะไร พระก็หยุดนิ่งเพราะนึกว่าอุบาสกไม่อยากฟังแล้วพระหยุดสวดแล้วก็พูดกันว่าเรามาสวดเขาให้หยุด ควรกลับวัดดีกว่าจะนั่งอยู่ต่อไปทำไมไม่เหมาะพระก็กลับวัดหมด ฝ่ายลูกๆก็ร้องไห้พร้อมกับพูดว่าพ่อเรานี้แต่ก่อนเลื่อมใสพระสงฆ์มากแต่เมื่อจนจะตายมาห้ามพระ นิมนต์พระมาแล้วมาห้ามเสียทำไมเป็นอย่างนี้ไป ฝ่ายอุบาสกเมื่อลืมตาขึ้นมาเห็นลูกๆร้องไห้จึงถามว่าร้องไห้ทำไม ลูกๆก็ตอบว่า ก็พ่อให้นิมนต์พระมาสวดให้ฟังสวดแล้วพ่อก็สั่งให้หยุดพระจึงกลับไปหมดแล้วพวกลูกๆจึงพากันนั่งร้องไห้ ธรรมิกอุบาสกจึงบอกว่าพ่อไม่ได้ห้ามพระแต่มีเทวดามาจากสวรรค์หกชั้นเอารถมารับพ่อพ่อต้องการฟังธรรมจึงบอกให้หยุดก่อนพ่อไม่ได้พูดกับพระ อุบาสกนั้นรู้ตัวว่าตัวเองจะต้องจากไปแล้วจึงถามลูกๆว่าในสวรรค์หกชั้นนั้นชั้นไหนที่พ่อควรไปเกิดให้ลูกๆเลือกสวรรค์ให้ ลูกๆก็บอกว่าชั้นดุสิตสิพ่อเพราะเป็นสวรรค์ที่ใครก็อยากไปเกิดพระพุทธเจ้าก่อนลงมาตรัสรู้ก็อยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ พุทธมารดาพุทธบิดาพระโพธิสัตว์ทุกองค์อยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ อุบาสกก็บอกว่าเอาละตกลงมีพวงมาลัยที่ทำไว้สำหรับพ่อมีบ้างไหม ลูกต่างตอบว่ามีจึงให้ลูกเอามาให้ พอลูกเอาพวงมาลัยคือพวงดอกไม้มาให้แล้วเขาก็ตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงทายและโยนพวงดอกไม้ไปในอากาศเสี่ยงทายที่รถดุสิต พวงมาลัยไปคล้องที่งอนรถที่มาจากสวรรค์ชั้นดุสิต บรรดาลูกๆทุกคนที่อยู่ในที่นั้นเห็นแต่พวงมาลัยแต่มองไม่เห็นรถเพราะเป็นรถทิพย์ แล้วอุบาสกนั้นก็ตายจากไป อย่างนี้ท่านเรียกว่าคตินิมิตฝ่ายดีซึ่งมาปรากฏแก่คนที่จวนจะตายทีนี้ถ้าเป็นคตินิมิตโดยตรงคืออย่างไร คตินิมิตคือผู้นั้นจะไปเกิดที่ไหนนิมิตนี้จะบ่งบอกให้ทราบนิมิตคือเครื่องหมายบ่งบอกให้ทราบว่า ผู้นั้นจะไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเทวดาหรือไปเกิดที่ไหน เมื่อจวนเจียนจะตายอยู่นั้นเหมือนมีการฝันครั้งสุดท้ายคือจิตน้อมไป เช่นว่ามองเห็นเหมือนทุ่งหญ้าแสดงว่าจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแน่นอนแล้ว หรือมองเห็นเป็นน้ำนั้นจะไปเกิดเป็นสัตว์น้ำเช่นปลาเป็นต้นถ้ามองเห็นครรภ์ของมารดานั้นจะไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ถ้ามองเห็นไฟแลบพรึบออกมานั่นแสดงว่าจะต้องไปเกิดในนรก ไฟนรกมันแลบออกมา ถ้ามองเห็นเป็นดอกบัวสวรรค์ก็จะไปเกิดในสวรรค์และถ้ามองเห็นวิมานนั่นก็จะไปเกิดบนวิมานแล้วแต่จะมองเห็นภาพอันใด ภาพนั่นแหละได้บ่งบอกถึงที่ที่ตนจะไปเกิดเป็นวาระจิตที่จะทิ้งร่างกายเดิมช่วงสุดท้าย ถ้าจิตมันยังหาที่เกิดไม่ได้คนเราก็ยังสลบสลายอยู่อย่างนั้นสองวันสามวันหรือเป็นเดือนเป็นปีก็มี ไม่ตายไม่ทิ้งร่างเดิม แต่พอจิตหน่วงภพใหม่ได้แล้วก็ตัดกระแสจิตทันทีจุติจิตเคลื่อนทันที ปฏิสนธิจิตก็จับภพใหม่ในทันทีนั่นคือคตินิมิตอันบ่งบอกถึงภพหรือสถานที่ว่าจะไปเกิดที่ไหน แต่เขาจะมาบอกเราไม่ได้เพราะเขาไปแล้วเว้นแต่เขาตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ อันนี้ถึงจะมาเล่าให้ฟังเป็นเหมือนนิยายมีการกลายและการฝันครั้งสุดท้ายคือคตินิมิตมาปรากฏนี้ เป็นความฝันที่สำคัญที่สุดในชีวิตถ้าเราทำกรรมดีไว้ต้องฝันดีแน่มันต้องไปดีเช่นฝันเห็นวิมานก็แสดงว่าไปเกิดในวิมาน แต่ถ้าไปฝันเห็นไฟนรกนั่นละไปนรกแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องทำกรรมดีเพื่อฝันดีครั้งสุดท้าย ถามว่าฝันทำไมครั้งสุดท้ายก็เพื่อเกิดในที่ที่ดีถ้าเรายังมีภพชาติสืบไป นี่คือลักษณะของกรรมที่บ่งให้ทราบว่ากรรมที่ตนทำไว้แล้วเมื่อจวนเจียนจะตายมันจะวิ่งตัดกระแสเข้าไปนำบุคคลนั้นไปสู่ภพนั้นๆขอย้ำในที่นี้อีกว่าเมื่อจวนเจียนจะตายกรรมจะมาปรากฏซึ่งอภิธรรมเรียกกระแสจิตตอนนี้ว่ามรณาสันนวิถี คือวิถีจิตเมื่อใกล้จะตายย่อมมีอารมณ์สามชนิดเข้ามาปรากฏคือหนึ่งกรรมอารมณ์อารมณ์คือกรรมสองกรรมนิมิตอารมณ์อารมณ์ที่เป็นนิมิตแห่งกรรมสามคตินิมิตอารมณ์อารมณ์ซึ่งเป็นคตินิมิต คนเราเมื่อเวลาตายนั้นอยากจะถามว่าอะไรตาย ร่างกายตายหรือว่าจิตตายหรือว่าตายทั้งสองอย่างขอตอบว่าตายเฉพาะร่างกายเท่านั้นจิตไม่ได้ตายไปเหมือนกับร่างกายนั้นด้วย แม้จิตจะมีการเกิดดับตลอดเวลาแต่มันก็สืบต่อกันไม่ขาดสายเมื่อทิ้งร่างนี้แล้วก็เกิดในภพใหม่ชาติใหม่ตามแรงเหวี่ยงของกรรม จิตนั้นนำไปเกิดในภพใหม่สถานที่ที่คนเราจะไปเกิดมีอยู่สามสิบเอ็ดภูมิได้แก่ หนึ่งสวรรค์ชั้นจกามาพจรคือสวรรค์ที่มีผู้หญิงมีผู้ชายมีกามคุณมีอยู่หกชั้น สองสวรรค์ชั้นพรหมโลกคือพรหมที่มีรูปมีอยู่สิบหกชั้นสามสวรรค์ชั้นอรูปพรหมคือพรหมที่ไม่มีรูปมีอยู่สี่ชั้น ตกลงว่าสวรรค์ชั้นพรหมโลกมีอยู่ยี่สิบชั้นสวรรค์ชั้นจกามาพจรหกชั้นรวมเป็นยี่สิบหกชั้นและอบายภูมิอีกสี่ภูมิคือ สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเปรตและอสุรกาย นี้คืออบายภูมิสถานที่ไร้ความเจริญที่คนทำชั่วต้องไปเกิดภูมิสุดท้ายคือมนุษย์ภูมิจึงรวมเป็นสามสิบเอ็ดภูมิ ในการเกิดของสัตว์โลกนั้นย่อมมีกำเนิดอยู่สี่ชนิดคือหนึ่งชลาภุชะกำเนิดหมายถึงเกิดในครรภ์สองอัณฑชะกำเนิดคือเกิดในไข่ สามสังเสทชะกำเนิดคือเกิดในเถ้าไคลหรือของสกปรก สี่โอปปาติกะกำเนิดคือเกิดลอยขึ้นหรือผุดขึ้นในทันทีทันใด เราลองมาดูกำเนิดทั้งสี่อย่างนี้ว่าในโลกปัจจุบันนี้เราพบเห็นกำเนิดชนิดไหนบ้าง ประเภทที่หนึ่งเกิดในครรภ์ผู้ที่เกิดในครรภ์ได้แก่มนุษย์ทุกจำพวกเว้นไว้แต่มนุษย์ในต้นกัปซึ่งเกิดผุดขึ้นและสัตว์เดรัจฉานบางจำพวกมีทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำ ประเภทที่สองเกิดในไข่พวกนี้เกิดสองหนเรียกว่าทวิชะ คือครั้งแรกมันเกิดในไข่แล้วมาเกิดอีกครั้งเมื่อออกจากไข่เขาเรียกว่าเกิดสองหน อย่างพวกนกเขาเรียกว่าสัตว์เกิดสองหนพวกนี้เราสามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปในโลกมนุษย์ การที่เราจะได้ไปเกิดในภพภูมิใดนั้นขึ้นอยู่กับกรรมที่เรากระทำมา กรรมจะนำพาเราไปให้เกิดฉะนั้นถามว่าเรากำหนดแดนเกิดของตัวเองได้หรือไม่ ก็ย่อมทำได้ด้วยการทำกรรมดีเมื่อทำกรรมดีก็ย่อมได้ไปสู่ที่ที่ดีนั่นเอง และเช่นเดียวกันหากเราทำกรรมชั่ว กรรมก็ย่อมกำหนดให้เราไปในทางชั่ว